หลับแล้วเมื่อกี้
ไม่จะมาก็มากูยัง
ข้ามสายหนูหน่อย
ดูผู้ชายอยู่
พี่ติข้ามสายหนู
หนุ่มหล่อเยอะเลยนะ
อุ้ย
ไม่แก เข้ามาข้างในนี่
ได้ไหม อ่ะส่งไฟให้เจ้าสาวแล้ว
<laughs>
อ่ะพี่บีคะ
พี่ขา
ข่าวด
ค่
ี
ถามถึง moment วันนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ะ ก็วันนั้นก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ตกใจมากๆจะตกใจมากกว่าค่ะเพราะว่าจริงๆแล้ววันนั้นไปกินข้าว anniversary กันสองคนก็คือปฏิบัติตามธรรมเนียมทั่วไปก็คือได้รับดอกไม้แล้วก็คงแบบก็คงเดี๋ยวก็คง เสร็จสิ้นธรรมดาแล้วก็กลับบ้านกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มี เป็นแผนของทางพี่กรณ์นะคะให้ทางพนักงานโรงแรมเป็นฝรั่งมาเชิญเราบอกว่าไปให้ไปขอถ่ายรูปตามมุมต่างๆของโรงแรมหน่อยเพื่อได้รับส่วนลด
อ่า
เราก็โอเคโอเคได้ค่ะก็เลยรีบเดินไปพอเดินไปเสร็จตากล้องเขาก็บอกว่า เนี่ยถ่ายรูปตรงมุมบันไดหน่อยตรงมุมนู้นหน่อยมุมนี้หน่อยเราก็คิดในใจทำไมถ่ายหลายมุมจังคือแบบคนกำลังทานข้าวเพิ่งเสร็จอะไรอย่างเงี้ยแล้วโอเคแล้วเสร็จเขาก็เชิญเข้าไปในห้องพอเดินเข้าไปในห้องก็ คือ
ไม่อินค่ะ
เหมือน เหมือนในความฝันนะคะคือหูอื้อแล้วก็แบบมันเบอร์เบอร์ยังไงก็ไม่ทราบอะค่ะคือจะเจอแบบ มองไปทางนั้นก็เจอเพื่อนมองไปทางนี้ก็เจอเพื่อนแล้วก็เจอพี่ๆทั้งหลายแล้วก็เพื่อนน่ะโกหกลงไปในกลุ่มด้วยว่าแบบเดี๋ยวจะไปกินข้าวกันแล้วก็มีรูปด้วย มีรูปคือทุกกลุ่มก็คือแบบไปกินข้าวปกติทั่วไปแล้วก็มีรูปยืนยันว่าแบบไปถึงที่นั่นแล้วนะแล้วก็แบบทำเป็นนัดกันอะไรเงี้ยพอเจอคนนู้นคนนี้คนนั้นเพื่อนมาจากต่างจังหวัด แบบเราก็ตกใจตกใจแบบตกใจจริงๆอะค่ะ
แต่ก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้เอะใจเลยใช่ไหมคะว่าแบบจะมีเซอร์ไพรส์
ไม่ค่ะไม่ได้เอะใจเลยค่ะคือพอดีว่าเราแบบ คือเราก็คบกันนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบพูดเรื่องนี้อย่างจริงจังอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาเลยค่ะ
ไม่ได้มีทีท่าเลยว่าเอ้ยก่อนเกิดครบรอบครั้งนี้เขาจะ
อะไร ไม่มีเลยค่ะไม่มีทีท่าอะไรเลยเพราะว่าปกติพี่กรณ์จะเป็นคนที่แบบทำเลยแล้วก็ไม่ค่อยพูดอยู่แล้ว
แล้วอย่างนั้นตอนนั้นเขาพูดว่าไงบ้างฮะตอนที่แบบ ขอเราแต่งงานอะพี่
คือเข้าไปใช่ไหมคะก็เป็นเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ มีที่เขาอัดคลิปวิดีโอเอาไว้เขาก็บอกว่าแบบ เออมองมาทางนี้สิอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า ขอโทษนะที่ทำให้เป็นขอโทษที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รอนานขนาดนี้เพราะว่าเขาก็ไม่มีเวลาเป็นคนไม่ค่อยมีเวลาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาอยากจะขอใช้ชีวิตที่มีความสุข ที่เหลือของเขากับบีไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอโทษนะคะบีคบกันมานานแค่ไหนอะคะ
8 ปีค่ะปีนี้เริ่มปีที่9ค่ะ
8 ปีที่ผ่านมาเรารู้สึกแบบ ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็8 ปีที่ผ่านมาก็คือเราก็ผ่านเหตุการณ์อะไรด้วยกันมาหลายเหตุการณ์นะคะทั้งสุขและทุกข์ทั้งของบีเหตุการณ์ในชีวิตบีแล้วก็ในชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าบีรู้สึกว่า บีหันไปยังไงก็ยังมีเขาอยู่ข้างๆบีเสมอแล้วก็ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่เป็นคนรอบตัวบีขอความช่วยเหลือจากเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นใครก็ได้ที่จะไปขอความช่วยเหลือจากเขาเขาก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือตลอด
อะไรที่มันทำให้เราประคับประคองมาจนถึงทุกวันเนี้ยครับ
ประคับประคองมาจนถึงทุกวันนี้ใช่ปะคะคืออย่างที่บอกอะค่ะเราสองคนคบกันมานานแล้วพี่เป็นคนไม่มีพี่เขาเป็นคนก็ไม่มีเวลาก็คือเราก็ต้องใช้ความเข้าใจ แล้วก็อะไรที่มันปล่อยวางได้แล้วก็ เราไม่ทำให้มันตึงจนเกินไปอะค่ะต่างคนต่างมีสเปซเป็นของตัวเองแล้วอะไรที่ปล่อยวางได้ก็ควรต้องปล่อย
เห็นว่าร้องไห้
ลองทั้งคืนเลย
ช็อตร้องไห้คือแบบ
<laughs> ลองทั้งคืนเลยค่ะคือดูรูปที่โดนเซอร์ไพรส์มาคือแบบ ไม่มีรูปไหนที่เราแบบหน้าตาสมประกอบเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวก็หลับตา เดี๋ยวก็แบบร้องไห้แบบสะอื้นอะไรอย่างเงี้ยคือเพื่อนสนิทก็บอกว่า แบบ เวลาร้องไห้ให้ร้องไห้สวยๆบ้างสิอะไรอย่างเงี้ยแต่พอหันไปที่เพื่อนสนิทแล้วก็แบบจะเข้าไปกอดเพื่อนก็ร้องไห้แบบ <laughs> สะอึกสะอื้นกว่าแบบเหมือนคลอดเรามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เราก็แบบ คือมันเป็นเหมือนภาพ ความทรงจำและภาพประทับใจมากที่สุดในชีวิตเลยค่ะ
บีย้อนกลับไปเราเคยคิด moment นี้ไหมว่ามันจะต้องมีการคุกเข่าขอแต่งงานแล้วต้องคิดภาพว่าฉันต้องสวยฉันต้องแบบว่าคิดคำ
คือเอาจริงๆป้าคือไม่ได้หวังอะค่ะเพราะว่า ไม่ได้อยู่กับความหวังมากจนเกินไปเพราะว่าถ้าหวังมากแล้ววันหนึ่งมันไม่เกิดขึ้นน่ะเดี๋ยวมันจะเสียใจมาก
หลังจากนี้แล้วคะวางแผนไว้อย่างไรบ้างว่าจะแต่งกันตอนไหนอะไร
เราจะ มีครอบครัวเป็นภรรยา
ๆค่ะก็หลังจากนี้ก็ เดี๋ยวก็คงจะมีครอบครัวนะคะแล้วก็อาจจะ ไปเที่ยวกันก่อนสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยค่อยคุยกันเรื่องลูกค่ะ
ตอนนี้คือวางแผนว่าจะแต่งเมื่อไหร่ยังไงอะคะ
ยังไม่ได้ไปดูฤกษ์เลยค่ะเดี๋ยวจะไปดูฤกษ์ก่อนค่ะ
ปีหน้า
ใช่ค่ะปีหน้าค่ะ
พร้อมไหมคะบีในส่วนตัวเองพร้อมที่จะแบบว่าไปเป็นภรรยาไปเป็นคุณแม่อะไร
ก็ถ้ามาถึงขนาดนี้แล้วก็พร้อมนะคะพร้อมที่จะเริ่ม มีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุยหรือยังคะว่างานเงินวันเวลาเลิกอะไรอย่างเงี้ย
ยังค่ะยังไม่ได้ดูเลยค่ะเดี๋ยวถ้าดูแล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะคะ
บีพี่ขอย้อนกลับไปหน่อยตอนที่เขาขอแต่งงานเขาพูดว่าอะไร
เขาไม่ได้พูดอะไรเลยเขาก็แบบเหมือนน้ำตาคลอคออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบยื่นแหวนมาให้อย่างเดียว
แล้วเราตอบกลับ
เราก็แบบยื่นมือไปก่อนแต่ยัง
ยื่นไปก่อน
คือ
ยื่นไปก่อนคือตกใจอยู่แบบยื่นมืออะไรอย่างเงี้ยแล้ว
แต่ตกใจแต่ยื่นมือ
ใช่แล้วเพื่อนก็บอกว่า อ่านป้ายก่อนสิ แล้วเราก็ถามว่าป้ายอยู่ไหนอ่ะเขาก็บอกว่าอยู่นี่ไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขียนว่า
เขียนตอนแรกเขียน Happy Anniversary ก่อนแล้วก็พลิกฝั่งเป็น Will You Marry Me ค่ะ
เป็นช็อตที่ทำให้บีแบบ
หูอื้อ
น้ำตาแตก
ตาลาย
ใช่เป็นช็อตที่ทำให้น้ำตาแตกเพราะว่าไม่ได้คิดไม่ได้หวัง คือคิดว่าก็คงสมมติถ้าแต่งงานก็คงแบบคุยกันสองคนมากกว่า
เพราะว่าอะไรทำไมเราถึงไม่คิดเพราะว่าส่วนมากสาวๆจะคิดว่ามันต้องมี moment คุกเข่า moment ขอแต่งงาน
คือพี่เขาไม่เคยพูดเรื่องนี้มาก่อนเลย ตลอดที่เราแบบเป็นแฟนกันก็คือคุยกันคร่าวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ยังไม่ได้คุยเป็นทางการหรือคุยจริงจังมากๆ
คุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้างคะบีหลังจาก
ก็คุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าแบบดีใจมากค่ะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็แก่แล้วก็แบบแล้วก็เป็นลูกสาวด้วยก็อยากจะให้แบบ
เป็นฝั่งเป็นฝา
เป็นฝั่งเป็นฝามีครอบครัวค่ะ
พี่ๆว่าไงบ้างอย่างพี่นุ่นพี่เจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ย
ก็หันไปเห็นพี่นุ่นพี่เจียพี่ส้มจุกอะไรเงี้ยน้ำตาคลอร้องไห้อะไรเงี้ย
อ่า มันแต่งเอง
เราก็เลยยิ่งร้องอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้ว่าพี่ๆทุกคนแล้วก็เพื่อนทุกคนทั้งเพื่อนบีเพื่อนเขาอะไรเงี้ยค่ะก็คือเหมือนลุ้นกันมานานมากกว่า ก็ขอบคุณทุกคนนะคะค่ะ
เพื่อนดูมีความสุขมาก
ใช่ค่ะเพื่อนๆแบบถ้าเข้าไปอ่านในอินสตาแกรมของเพื่อนๆก็จะบอกว่าแบบ finally แล้วถึงวันนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคนะคะขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
insert นิดนึงค่ะพี่บ
ขอบคุณนะคะ
ี
นี่พี่ไม่ได้วันใช่ไหม
ยังปีหน้า
พี่บีจ๋าต้องมีนะครับ
ยังไม่ได้บอกปีหน้า หรอ
บีคือแต่งปีหน้าใช่ไหม
แต่ปีหน้าค่ะแต่ว่าเดี๋ยวไปดูฤกษ์ก่อน
อ๋อ ยังไม่ได้